คุณจั๋วได้ยินว่าคุณตกทะเลบาดเจ็บสาหัสสลบอยู่ในโรงพยาบาลตั้งหลายวันเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ว้าวใครปล่อยข่าวเนี่ยผมแค่เป็นตะคริวเองถูกต้องเราซื้อพันธบัตรทองแท่งเหมยอี้ พร้อมกับได้ทำประกันซื้อ CDS ทำให้บริษัทเราไม่เสียหาย ถึงพันธบัตรทองแท่งเหมยอี้มีปัญหาก็จะไม่ส่งผลต่อเราลิงลุยและอิงเทียนเริ่มมีความมั่นคง ข่าวร้ายครั้งนี้รวมถึงข่าวลือไม่เป็นความจริง ขอถือโอกาสประกาศณตรงนี้ลิงลุยกับอิงเทียนจะร่วมใช้นโยบายเดียวกัน เข้าเขตการค้าเสรีเซี่ยงไฮ้ซึ่งคงจะได้รับการอนุมัติเร็วๆนี้โดยใช้ชื่อบริษัทหลักทรัพย์นานาชาติในเขตการค้าเสรีเซี่ยงไฮ้ โดยให้บริการด้านการเงิน เชื่อว่าทั้งสองบริษัท ในอนาคตจะยิ่งก้าวไกล
ฮัลโหล
คุณเหอหุ้นที่คุณคาดเดาเมื่อก่อน ตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่ามีกำไร ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปแล้ว คิดจะทำยังไงใกล้ถึงกำหนดต้องคืนแล้ว
คุณมีเท่าไหร่ ฉันขายต่อ
สถานการณ์ยากจะเปลี่ยนแปลง คุณไม่เพียง